สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่าน แพรนะคะ อาสาสมัครของศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกายค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงหน้าฝน และในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยก็ประสบปัญหาน้ำท่วมขังด้วยค่ะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนี้นะคะทำให้เกิดโรคหลากหลายชนิดขึ้นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโรคระบาดในช่วงหน้าฝนนี้มีอะไรกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ โรคแรกนะคะ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันค่ะ เป็นโรคติดต่อนะคะ ในระบบทางเดินอาหารค่ะ เมื่อเรากินอาหารที่มีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปนะคะ เราจะมีอาการท้องเสีย ถ่ายเหลวเป็นน้ำค่ะ แล้วก็มีอาการเป็นไข้ด้วย คำแนะนำนะคะในการป้องกัน เราต้องกินอาหารที่ปรุงร้อนสุกใหม่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนกลางด้วยนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ เป็นโรคติดต่อนะคะที่เราจะพบได้บ่อยในช่วงที่อยู่ในหน้าฝนนี้ค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ จะมีอาการเป็นไข้นะคะ ปวดเมื่อยตามตัว มีน้ำมูกค่ะ แล้วก็มีอาการไอด้วย คำแนะนำที่ควรปฏิบัตินะคะ เราต้องสวมแมสอยู่ตลอดเวลาค่ะ และที่สำคัญล้างมือบ่อยๆนะคะ โรคฉี่หนูค่ะ เป็นโรคติดเชื้อนะคะ ผ่านทางบาดแผลค่ะ โดยจะมีสัตว์นะคะที่เป็นพาหะนำโรค ไม่ว่าจะเป็นสุกร โคกระบือ และสัตว์จำพวกหนูนะคะ คำแนะนำในการปฏิบัตินะคะ เราควรใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด ใส่รองเท้าบูทนะคะ แล้วก็ไม่ไปย่ำในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังค่ะ กลับบ้านมาก็ต้องทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดหมดจดด้วยนะโรคไข้เลือดออกค่ะ โรคไข้เลือดออกเนี่ยจะมียุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะ โดยอาการของโรคนะคะ ก็จะมีไข้สูง 3-7 วันค่ะ มีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดกระดูกอย่างรุนแรงเลยค่ะ และถ้ามีอาการรุนแรงมากๆ จะถึงขั้นช็อกหมดสติได้ค่ะ คำแนะนำในการปฏิบัตินะคะ เราต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ ที่ที่มีน้ำขังต่างๆ ต้องทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็ บริเวณบ้านนะคะ เราก็ต้องไม่ให้มีอากาศถ่ายเทอยู่เสมอนะคะ ให้มีแสงสว่างค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็คือโรคระบาดในช่วงหน้าฝนนี้ค่ะ ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะคะ ระมัดระวังตัวเองค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามเพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกายด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ